F-4 Phantom II ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงและถูกใช้งานอย่างแพร่หลายที่สุดในประวัติศาสตร์การทหารโลก เครื่องบินรุ่นนี้พัฒนาโดยบริษัท McDonnell Aircraft ของสหรัฐอเมริกาในช่วงปลายทศวรรษ 1950 และได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคสงครามเย็น F-4 Phantom II ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินที่กองทัพอากาศสหรัฐใช้เท่านั้น แต่ยังถูกใช้งานโดยกองทัพเรือกองนาวิกโยธินและพันธมิตรอีกหลายประเทศทั่วโลก ความโดดเด่นของมันคือการผสมผสานพลังเครื่องยนต์ที่แรง ความเร็วสูงความสามารถในการบรรทุกอาวุธจำนวนมาก และความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจทำให้มันได้รับฉายาว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคศตวรรษที่ 20 การออกแบบของ F-4 Phantom II มีความใหญ่โตและบึกบึนกว่าหลายรุ่นในยุคนั้น มันเป็นเครื่องบิน2ที่นั่งใช้นักบิน1คนและเจ้าหน้าที่ควบคุมเรดาร์อีก1คนทำให้สามารถจัดการกับภารกิจที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไอพ่นคู่ General Electric J79 ที่ให้แรงขับมหาศาลทำให้สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึงแมค 2.2 หรือมากกว่า 2 เท่าของความเร็วเสียง เครื่องยนต์ J79 มีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์เสียงคำรามกึกก้องของมันกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนจดจำได้ไม่รู้ลืม ในด้านสมรรถนะ F-4 Phantom II มีความสามารถในการไต่ระดับความสูงได้อย่างรวดเร็วและบินได้สูงกว่า 60,000 ฟุตทำให้มันสามารถทำการสกัดกั้นเครื่องบินศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้มันยังถูกออกแบบให้สามารถบรรทุกอาวุธได้ถึงกว่า 8 ตันไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศ M-7 Sparrow ขีปนาวุธระยะใกล้ M-9 Sidewinder รวมถึงอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้นและระเบิดหลายประเภท จุดเด่นอีกอย่างของ F-4 คือความยืดหยุ่นที่สามารถทำภารกิจได้ทั้งการสกัดกั้น การคุ้มกันการโจมตีทางอากาศการทิ้งระเบิดและการลาดตระเวนถ่ายภาพซึ่งในสมัยนั้นถือว่าเป็นเครื่องบินที่ทำหน้าที่ได้ครบทุกบทบาท ระบบเรดาร์ที่ติดตั้งใน F-4 Phantom II คือ APQ 120 ซึ่งในช่วงแรกนับว่าเป็นระบบที่ทันสมัยมาก ช่วยให้นักบินสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่าคู่แข่งหลายรุ่นในยุคเดียวกัน ถึงแม้ว่าจะมีข้อจำกัดบางอย่างในสภาพอากาศไม่ดี แต่ก็ถือว่าเพียงพอที่จะทำให้ F-4 เป็นเครื่องบินที่น่ากลัวในสนามรบทางอากาศ สิ่งที่น่าสนใจคือ F-4 รุ่นแรกๆไม่มีปืนกลติดตั้งมาโดยตรงเนื่องจากในยุคนั้นสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าขีปนาวุธนำวิถีคืออนาคตขององค์การรบทางอากาศ อย่างไรก็ตามเมื่อถึงสงครามเวียดนามข้อบกพร่องนี้ก็ถูกเปิดเผยออกมา เพราะนักบินจำเป็นต้องเข้าต่อสู้ในระยะใกล้ทำให้มีการติดตั้งปืนกลวูลกัน M61A1 ขนาด 20 มิลลิเมตร ในรุ่นถัดมาเพื่อแก้ไขปัญหานี้ สงครามเวียดนามคือสนามทดสอบสำคัญของ F-4 Phantom II ในช่วงทศวรรษ 1960 เครื่องบินรุ่นนี้ทำหน้าที่หลากหลายทั้งคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิด โจมตีภาคพื้นดินและสู้รบกับเครื่องบินมิกของฝ่ายเวียดนามเหนือ แม้ว่าในช่วงแรกนักบิน F-4 จะพบกับความยากลำบากเนื่องจากขาดประสบการณ์ในการดวลทางอากาศและการพึ่งพาขีปนาวุธมากเกินไป แต่เมื่อเวลาผ่านไปการฝึกฝนที่ดีขึ้นและการปรับปรุงอาวุธทำให้ F-4 สามารถยืนหยัดและพิสูจน์ความแข็งแกร่งของมันในสนามรบได้ ตัวเลขการใช้งานในสงครามเวียดนามนั้นสูงมาก มีการบินปฏิบัติการหลายพันครั้งและแม้จะสูญเสียไปจำนวนมาก แต่ก็สร้างประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับกองทัพสหรัฐ นอกจากสหรัฐอเมริกาแล้ว F-4 Phantom II ยังถูกส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรหลายประเทศ เช่นอังกฤษ เยอรมนี ญี่ปุ่น อิสราเอล เกาหลีใต้ ตุรกี และอีกหลายชาติ ซึ่งแต่ละประเทศก็นำไปใช้งานทั้งในภารกิจป้องกันประเทศและการสู้รบจริง โดยเฉพาะอิสราเอลที่นำ F-4 ไปใช้ในสงครามตะวันออกกลางและทำผลงานได้อย่างน่าทึ่ง จนทำให้ชื่อเสียงของ Phantom II ขยายไปทั่วโลกความทนทานและความแข็งแกร่งทำให้มันยังคงอยู่ในประจำการของบางประเทศมาจนถึงศตวรรษที่ 21 ในเชิงวัฒนธรรม F-4 Phantom II เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่สร้างภาพลักษณ์ได้อย่างชัดเจน มันถูกนำเสนอในสื่อภาพถ่ายและสารคดีมากมายลักษณะรูปร่างใหญ่โตจมูกยาวปีกลาดต่ำและหางคู่ที่โดดเด่นทำให้มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่คนทั่วไปจำได้ทันที แม้จะไม่ได้กลายเป็นดาวดังในภาพยนตร์เหมือน F-14 Tomcat แต่ก็ถือเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงพลังของกองทัพอากาศสหรัฐและพันธมิตรในยุคสงครามเย็น เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง F-4 Phantom II ถือว่าเป็นเครื่องบินที่ทำให้โซเวียตต้องพัฒนารุ่นใหม่ๆ เพื่อตอบโต้ไม่ว่าจะเป็น MiG 21 หรือ MiG 23 ซึ่งการเผชิญหน้าระหว่าง Phantom และ มิกกลายเป็นเรื่องเล่าที่โด่งดังในประวัติศาสตร์การรบทางอากาศ การที่ F-4 สามารถดัดแปลงและอัปเกรดให้เหมาะกับภารกิจต่างๆ ได้แสดงถึงความอเนกประสงค์ที่หาได้ยากในเครื่องบินรุ่นอื่น ๆ ตลอดระยะเวลาการใช้งานกว่า 40 ปี F-4 Phantom II ได้ผ่านการปรับปรุงหลายครั้งทางด้านระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์และขุมพลังรุ่นที่พัฒนาแล้วอย่าง F4E ถือเป็นรุ่นที่มีความสมบูรณ์ที่สุด มันถูกติดตั้งปืนกลในลำตัวติดตั้งเรดาร์ที่ดีกว่าเดิม และสามารถใช้ขีปนาวุธนำวิถีแม่นยำและระเบิดเลเซอร์ได้ทำให้ยังสามารถแข่งขันได้แม้จะเข้าสู่ยุคที่มีเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง F-15 และ F-16